สวัสดีครับ หลังจากที่ เราเข้าไป กราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ วัดถวิลแล้วนะครับ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ วันนี้ก็เลย ออกมานะครับ มานั่ง ทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าวัดนี่นะครับ หน้าวัดถวิลนะครับ อยู่ทางเนี้ยนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแต่มีความอร่อยมากๆนะครับ ก็เลยวันนี้มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวที่ หน้าวัดเลยครับ หน้าประตูวัดเลยนะครับ ลองมานั่งชิม รสชาติก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อร่อยมากนะครับ อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองมาทานดูนะครับ อยู่หน้าวัดถวิลศิลามงคลนะครับ หลังจากที่เรา ทำบุญแล้วเราก็ ออกมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ อืมรสชาติใช้ได้เลยครับ สุดยอด นะครับ อร่อยมาก อืม อืม ครับ อืม อร่อยจริงครับ อร่อยจริง อร่อยสม สมคำล่ำลือ อร่อยมากๆ อืม ไม่ต้องปรุงเยอะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไม่ต้องปรุงเยอะ อร่อย อืม อยู่หน้าวัดเลย นะครับ เพื่อนๆใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ สามารถแวะมา นั่งรับประทานอาหารได้นะครับ เนี่ยอยู่ข้างอยู่ติดถนนเลย นะครับ ติดถนนเลย นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแบบ หรูหราอะไรมากมายนะครับ อร่อยอร่อยจริง คือก๋วยเตี๋ยว ผมว่านะ ข้างๆ ข้างๆถนนแบบเนี้ย ข้างทางแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบเนี้ย ผมว่าหนึ่งราคาไม่แพง สอง รสชาติเนี่ยไม่แพ้กับอาหารที่อยู่ใน กรุงเทพนะครับ
มีแค่ทุนทรัพย์เพิ่มขึ้นมา
อืม ราคาไม่แพง ลูกค้าเข้ามาเต็มเลย
ก็เพิ่งจะกลับมา
นะครับ
อะไรนั่นอะไรก็เหลา
ลูกค้าที่ชาวบ้านที่เขาทำไร่ทำนาเสร็จนะครับ ง่ายๆคือก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ อืม อร่อยจริงครับเพื่อนๆ อร่อยจริง อยากให้เพื่อนๆที่ ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะมาลองรับประทานอาหารลองชิมดูนะครับ อืม อ๋อ มันได้อรรถรสหลายอย่าง บรรยากาศบ้านๆนะครับ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเพิงเก่าๆแบบเนี้ยอยู่ข้างทางนะครับราคาก็ไม่แพง แต่รสชาติเนี่ยอื้อหือไม่ต้องบรรยายนะครับ อร่อยจริง
กินอะไรเกี่ยวข้าวทุกวัน กินแค่กินแค่ตอนเย็นก็ปกติอยู่แล้ว
ก็กินทุกวันแหละ
กินกันทุกวันอยู่แล้ว
ปีใหม่ก็กิน
ไม่ปีใหม่ก็กิน
คือ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะก๋วยเตี๋ยวแต่ละที่ บางทีก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกนะครับแต่ว่า จากที่ผมเดินทางไปหลายที่หลายจังหวัด มันก็เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับอร่อยคนละแบบแต่มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เราไปนั่งกินนะครับ แต่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดนะครับเขตปริมณฑลนะครับห่างจากกรุงเทพไม่กี่กิโลนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่ตามท้องไร่ท้องนาข้างถนนนั่งกินแบบชิวๆราคาถูก
อยากไปซื้อกินง่ายนิดเดียว คิดว่า
น้ำซุปป้าเขา รสชาติมันกลมกล่อมมาก ไม่ต้องปรุงเยอะ
หนาวอะไรคนแถวนี้
ลูกชิ้นเนื้อเนี่ยอร่อยจริง นี่อย่างให้เยอะด้วยนะครับคุ้ม ที่ผมมาสั่งที่นี่ ผมก็ชอบสั่งแบบพิเศษลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นแกอร่อยจริง อืม
ครับ เอาตัวเล็กอย่างเดียวใช่ป่ะ เอาตัวเล็กอย่างเดียวใช่ไหมเออเล็กอย่างเดียว
อย่าลืมครับผ่านไปผ่านมาแวะมากินก๋วยเตี๋ยว หน้าวัดถวิลอร่อย
ที่ในบ่อปั๊มด้วย
อืมคือ ลูกชิ้นอร่อยมาก
แล้วบอกว่านี่ไม่มี ไอ้ตัวตัวบาทบาท แยกตัวห้าร้อยอ่ะ ร้อย ร้อยอะไรกันร้อยแบบร้อยหนึ่ง
ไม่รู้ว่าบอสเนี่ย
บอสเดี๋ยวมีตัว
ก็ตีตัว
สี่
ไม่รู้ว่าบอสอ่ะ
นี่มากับตัว
ไม่กินข้าววันเดียว
เดี๋ยวสิสุดรอ
โตกับเรา
เบื่อเลยปีใหม่ที่จะมากินหมูกระทะเบื่อเลย
ก็แล้วไม่ได้กินกันเลยสามสี่วันเนี่ยไปอยู่นู่นไม่ได้กินเลยกินแต่
น้ำอ่ะ
เบื่อเลยอ่ะเบื่อเลยหมูกระทะไม่เคยกินแล้ว
ปลา กินแต่ปลาโดยมองนะ กินแต่ปลาหวายในวัดตั้งแต่วันวันนั้นแล้วตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่คริสต์มาสแล้ว ปลาหวายกินไปสามวันน่ะ
อืมอร่อยจริง
สารพัดปลาหวายเลย
ไม่ดูประวัติ
ไม่รู้ปลาหวาย ครึ่งแดดด้วยปลาหวายครึ่งแดด
ตอนนี้วัด
อ่า
ไม่รู้ไม่น่าไม่บอกอ่ะ
อืม นะครับเดี๋ยวอ่าอิ่มละเดี๋ยวทีนี้ก็ จะเดินทางต่อ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าผมจะพาไปที่วัดไหน ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดไหนนะครับไปขอโชคขอลาภวัดไหนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ กับช่องส่ำบายใจChannel นะครับเป็นน้องใหม่ที่ กำลังจะทำสื่อเพื่อจะสื่อเกี่ยวกับสายมูเตลูแล้วก็วิถีชีวิตต่างๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศนะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่จะดำเนินการ ทำสื่อให้ดีที่สุดนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับทั้ง โชคลาภนะครับที่ผมเน้นโดยตลอดนะครับเพื่อจะเราจะได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะ นำพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศตามวัดวาอารามต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อเราจะร่ำรวยและ เฮงๆไปด้วยกันนะครับฝากเพื่อนทุกคนนะครับที่ กำลังรับชมนะครับติดตาม ช่องส่ำบายใจและทาง TikTok สถานีมีโชคไว้นะครับ
ว่าก่อนเนี้ยเราเป็นเราไม่ตาเราก่อนเนี้ยเราเลย
คนจะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปกันต่อนะครับอิ่มแล้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ตา เลย
สวัสดีครับ
ตาก็